เทคนิคจำแบบกาวตราช้าง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้พอดแคสต์ วันนี้พบกับมินนะคะ ในหมวดหนังสือพัฒนาตนเอง เทคนิคจำแบบกาวตราช้าง เป็นเทคนิคการจำอันน่าทึ่งที่จำง่ายไม่ลืมและใช้ได้ตลอดชีวิตด้วยค่ะ สำหรับหนังสือเล่มนี้นะ ก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจำ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามค่ะที่ต้องใช้ความจำนะ แล้วก็เล่มนี้นะ เขียนโดยคุณอุซึเดะมาซามิเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความจำของญี่ปุ่น ซึ่งที่มาที่ไปของเคล็ดลับความจำนี้ก็มาจากการที่คุณอุซึเดะ เขาได้ตระหนักถึงความสำคัญของความจำเมื่อตอนที่เขาสอบเข้ามหาลัย ตอนนั้นพ่อของเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลค่ะ ทำให้เขาไม่มีทั้งเงินและเวลา และไม่สามารถไปเรียนกวดวิชาเหมือนเพื่อนคนอื่นๆได้ และยังต้องหารายได้พิเศษด้วยการส่งหนังสือพิมพ์ และตอนนั้นเองเขาได้ค้นพบเคล็ดลับความจำที่ช่วยให้จดจำได้ดีขึ้นนะคะ โดยภาพรวมของหนังสือเล่มนี้ก็จะแบ่งได้เป็นหัวข้อใหญ่ A และ B ซึ่ง A คือ 6 เทคนิคการจำแบบ 1 นาที ที่ประกอบไปด้วย 1. ลดข้อมูล 2. จำคร่าวๆ 3. ทวนทันที 4. เพิ่มข้อมูล 5. คิดเป็นภาพ และ 6 เปลี่ยนเป็นประสบการณ์ค่ะ และ B คือการนำไปใช้นะคะ เช่น ใช้อ่านหนังสือ เตรียมสอบ หรือเรียนภาษาอังกฤษค่ะ เรามาเริ่มกันที่ A1 การลดข้อมูลนะคะ ก็เวลาที่เพื่อนๆจะจำอะไรสักอย่างนะ ก็ให้แบ่งข้อมูลจำ แล้วค่อยทบทวนซ้ำๆ เพราะว่ายิ่งข้อมูลน้อยลงจะทำให้จำง่ายค่ะ A2 จำแบบคร่าวๆ ให้ทุกคนนะ อ่านผ่านเร็วๆ แล้วก็แบ่งหมวดจำเอา เสร็จแล้วก็ให้มองจากภาพใหญ่ไปภาพเล็ก ทั้งหมดนี้จะทำให้เพื่อนๆใช้เวลาน้อยลงและทบทวนได้มากขึ้น A3 ทบทวนทันที เมื่อทุกคนอ่านจบแล้วให้อ่านจบอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยทบทวนตรงสารบัญ แล้วก็ทบทวนซ้ำอีกครั้ง เพราะว่ายิ่งทบทวนบ่อยอัตราการลืมก็จะลดลงด้วยค่ะ A4 เพิ่มข้อมูล เมื่อทุกคนจำข้อมูลเก่าเสร็จแล้วนะ ก็ให้ข้ามไปใหม่เลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมจากเรื่องใหม่ A5 เปลี่ยนข้อมูลเป็นภาพ หลังจากที่อ่านจบไปแล้วนะคะ ก็ให้ลองแปลงข้อมูลทั้งหมดที่อ่านมาไปเป็นภาพ แล้วก็ลองเชื่อมโยงกับอวัยวะหรือสิ่งที่เพื่อนๆคุ้นเคยดูนะคะ A6 เปลี่ยนความรู้เป็นประสบการณ์ ลองไปเล่าให้คนอื่นฟังหรือว่าจะจดบันทึกข้อมูลทั้งหมดลงสมุดดูก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็ลองจินตนาการเรื่องที่อ่านมาให้สมจริง เพราะว่ายิ่งใช้บ่อยเท่าไหร่ก็จะยิ่งจำได้ดีขึ้นเท่านั้นนะ ต่อมามาที่หัวข้อ B กันเลยนะคะ การนำไปใช้ ในที่นี้นะก็จะยกตัวอย่างจากผู้ที่นำไปใช้จริงมาทั้งหมด3คน คนแรกเขาบอกว่าสามารถใช้ช่วงเวลาสั้นๆให้เกิดประโยชน์ได้ สมองของผมกลายเป็นสมองที่ชอบจดจำอย่างแท้จริง คนต่อไปบอกว่าเป็นประโยชน์มากต่อการรับมือข้อสอบปรนัย และคนสุดท้ายบอกว่าแม้จะเป็นหนังสือภาษาอังกฤษยากๆก็อ่านเข้าหัวได้อย่างง่ายดาย สรุปเทคนิคจำแบบกาวตราช้าง สรุปแล้วนะคะ เทคนิคจำแบบกาวตราช้างเนี่ยต้องอาศัยการทำให้ข้อมูลกระชับ อ่านง่าย แล้วก็ค่อยเริ่มจำทีละคร่าวๆ อ่านเสร็จหนึ่งรอบก็ต้องทวนทันที แล้วค่อยเพิ่มข้อมูลไปทีละนิดทีละนิด แล้วคิดเป็นภาพเพื่อเปลี่ยนเป็นประสบการณ์ในภายหลังค่ะ ก็อยากให้ทุกคนที่กำลังทำงานหรือเรียนที่ต้องใช้ความจำลองนำไปใช้กันดูนะคะ เพื่อการเรียนและการทำงานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นกันค่ะ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ